สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มาบึงฉวากที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เรามาเที่ยวดูสวนสัตว์ในบึงฉวากกันค่ะ อย่างไรแล้วเราก็ขอมาเล่าเรื่องราวที่มาของบึงฉวากกันสักหน่อยนะคะ บึงฉวากแต่เดิมเป็นพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่ห้ามล่า เป็นสัตว์จำพวกนกมีมากกว่า ห้าสิบ ชนิด ปัจจุบันได้จัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ บึงฉวากนี่ตั้งอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี บึงฉวากเป็นบึงน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ไร่ อยู่ห่างจากตัวเมืองสุพรรณประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตร บึงฉวากได้รับการประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์มาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก และได้รับการจัดให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับชาติเชียวค่ะ เนื่องจากมีความหลากหลายของพันธุ์พืชและสัตว์ที่มีอยู่ในบึง เพราะว่าบึงฉวาก บึงฉวากเนี้ยเป็นบึงน้ำจืด
นี่ไม่อยู่ในป่าเห็นระยะนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วนะ
ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีความลึกและเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาทางแถบที่เป็นโซนที่เขามีการ เอ่อ พวกเป็นกรงสัตว์ ส่วนที่เราเข้ามานี่ส่วนมากจะเป็นกรงของสัตว์ป่าประเภทเสือนะคะ
มันตดใส่
ก็วันนี้เป็นวันหยุดก็ค่อนข้างจะมีนักท่องเที่ยวกันมาเยอะ ตัวนี้ก็น่าเป็นเสือโคร่งค่ะ
มันไม่มีสังคม
นี่ละมั้งที่เขาเรียกว่าเสือโคร่งลายพาดกร ตัวใหญ่ตัวล่ำเลย สงสัยมันคงจะร้อนเนี่ย นั่นไง ว่าแล้วมันก็ลงไปในแอ่งน้ำ ในกรงมัน
เล่นน้ำเหมือนลิเตอร์เลย
มันเป็นอะไรอ่ะไม่สบาย
มันร้อนมัน
นั่งแช่น้ำเลย นี่เสือร้อน
แม่ว่ามันอยากเปลี่ยนนะ
ตัวนี้ก็คง เขาเรียกอะไร เสือพ่านเหรอ เดินไปเดินมาพล่านเลย มันก็คงจะร้อนแหละค่ะ วันที่เรามานี่ค่อนข้างที่จะอากาศร้อน ดูมันวนเหมือนทำนองคำโบราณที่เขาว่าเสือติดจั่นเหรอ แต่ตอนนี้มันเป็นเสือติดกรงอยู่ ก็มีนักท่องเที่ยวเขาก็พา กันมาท่องเที่ยวดูพาเด็กๆมาดูก็ต้องระวังเพราะว่า เขาก็ทำกรง แล้วก็มีระยะห่างออกมาไม่ให้ยื่นมือเข้าไปใกล้หรือเอ่อเป็นตะข่ายแบบนี้ค่ะ เพราะค่อนข้างจะอันตรายและนี่เจ้าเสือขาวตัวนี้
ใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจเย็นๆนะ
มันดุไม่เบา ตอนที่เข้ามาเนี่ยมันกระโชกใส่
ใจเย็นๆนะ
เนี่ยดูดูดูท่ามันกันมันแย่แฮ่
มาเป็นเพื่อนร่วมโลกกันนะ
มันกระโชกแบบเหมือนเสียงหมาเห่าเลยโฮกดังๆเลยอ่ะ ตัวนี้ทำท่าเอาเรื่องนะถ้าไม่มีกรงเนี่ย ตัวใครตัวมันเลยค่ะดูสายตาซะก่อน
ดูแววตาดิ
ไม่เป็นมิตรกับผู้ชมเลยตาเนี่ยเป็นหมาดเลยดูสิ ไม่รู้ไปโกรธใครมา
อย่าไปยั่วมันนะ
อยู่ในกรงก็ทำตัวเหมือนดุแบบ แบบสุนัขนะแต่ถ้ามันออกมาเนี่ยวิ่งกันปาดเลยไม่รู้จะหนีไปไหนถูกดูแววตามันซะก่อน
ดูสายตา ถ้าไม่มีกรง
ก็เป็นสวนสัตว์ที่อยู่ใกล้กรุงเทพเหมือนกัน
มึงไม่รอดแน่ๆเลย
อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เออ
เวลาวันหยุดใครมีเวลาก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะคะ สวนสัตว์บึงฉวากอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวช
ถ้าไม่มีกรงฉันก็ไม่ยุ่งกับเธอหรอกจ้าฉันไม่มารบกวนเธอหรอกนะพ่อเสือขาว
จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนมากเราจะมาทางโซนเออเขาเรียกโซนเสือ เรียก Big Cat
หลบตาหน่อยสิ
Big Cat Land ก็จะมีเสือชนิดต่างๆค่ะที่เขาเอ่อ
เมียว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 
จัดแสดงอยู่ตามกรงนะอันนี้ก็เป็นเสือโคร่ง
เมียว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 
เมื่อตะกี้ตัวดุนั่นเสือขาว
ตรงนี้เรียกเสือหลับนะคะ
นี่นี่ก็ นี่เสือโคร่ง
เสือหมี
เห็นตรงท้องมันเออตรงนี้ตัวนี้ออกจะเป็นเสือขาวแล้วค่ะ ดูมันทำท่า เหมือนกำลังจะถ่ายทุกข์
อืม
นั่นไงมันปลดทุกข์และนี่เสือดำค่ะเสือดำนี่จะอยู่สูงหน่อย จะอยู่ตามคบไม้สูงๆ ผ่านจากกรงเสือมาตอนนี้เราก็มาพวกลิงลิงกระรอกนะคะ ตัวเล็กน่ารักจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ติดมาทางริมบึงละริมน้ำริมบึงฉวาก เมื่อกี้โซนเสือจะอยู่ด้านในที่ติดไปทางถนน อันนี้กรงหมีค่ะ
สะบัดสะ
ถ้ามีเวลาก็แวะมาได้นะคะ มีสัตว์ต่างๆหลายอย่าง มีม้า มี มีม้าลาย มีม้า เอ่อ สัตว์ เป็นสวนสัตว์ ที่ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมได้ อย่างไรแล้วก็แวะกันมาค่ะ สวนสัตว์บึงฉวาก อย่าลืมกดติดตามให้สังวาลย์ชอบเล่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมด้วยค่ะ
เด็กร้องเหมียวเหมียวเรียกเสือ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ